ครับวันนี้เรามาปลูก ผักสลัดนะครับลงกล่องนะครับวันนี้ 6 กล่องนะครับ เมื่อวานนี่6กล่องนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้6กล่องด้านนี้ นะครับเป็นผัก สลัดกรีนโอ๊กนะครับกรีนโอ๊ก ก็ กรีนโอ๊กรอบนี้จะปลูกแค่โต๊ะเดียวนะครับโต๊ะเดียว ได้12กล่อง นะครับ12กล่องก็ กล่องละ8ต้น นะครับกล่องละ8ต้น แล้วก็ทางนู้นโต๊ะนู้นฝั่งนู้นนะครับก็จะปลูก พวก ผักกาด หอมอิตาลีพวกผักกาดแก้ว นะครับ พวกนี้ นี่ กำลังของกันง่ายๆนะครับไม่ยากนี่ราก ยาวแล้วนี่ รากยาวแล้วครับต้นแค่นี้ นะครับ3ใบนี่4ใบแล้วนะครับ10กว่าวันนะครับไม่ถึง15วัน นะก็จริงๆแล้ว10วันก็สามารถลงกล่องได้แล้วอันนู้นเอาลงตอนอายุ10วันนะครับ นะเนี่ย ไม่ยากแค่นี้นะครับนี่ ก็เอารากหย่อนลงไป เมื่อกี้ผสมปุ๋ยแล้วนะครับเรียบร้อย AB ก็เคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับการผสมปุ๋ย AB นะครับจะต้องมี มิเตอร์วัดนะครับนี่แบบนี้ นะครับ ก็ไม่ราคาไม่100กว่าบาทนะครับ100กว่าบาทเนี่ย ไม่แพงนะ เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ต้องใช้ นี่ถาดเพาะนะครับนี่ แค่นี้ ไม่ยาก เมื่อก่อนนี้ก็สอนให้เด็ก ปลูกนะครับเมื่อก่อนสอนให้เด็กปลูกอยู่ ตอนนี้มาทำเอง <laughs> ว่างๆก็มาทำเอง ได้กินมั่งได้ขายมั่ง นะครับเน้น เวลาว่างนะครับเน้นเวลาว่าง ใส่ตั้ง ใส่ด้านล่างนะครับใส่ด้านล่างอันนี้ลงไปนี่ใส่ ปั๊บ นี่ นี่น้องมารวยนะครับอยู่ตลอด ไปทำอะไรตรงไหนก็ตามไป วันนี้ก็มาอยู่ที่โต๊ะอ๋อสวัสดีหน่อยสวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีกล้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องก็ตัวเมีย ตอนเช้านี้ก็ไปธุระนะครับ ไปจัดการในเรื่องรถ ต่อภาษีขาดไป3 วันแล้วนะครับ <laughs> ลืม ตอนบ่ายก็แดดร่มลมตก ครับก็มาเอาผักลงกล่อง วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ วัน แป๊บเดียว พยายามหย่อนรากไอ้ถึงน้ำนะครับ รากก็สัมผัสน้ำ รอบที่แล้วนี่ครับมีปัญหา เรื่องของน้ำนะครับ ฝนตกน้ำท่วม ไม่มีค่อยมีแดด ครับทำให้ผักไม่ยืดนะครับยืด เติบโตไม่เต็มที่นะครับ ผักสลัดนี่ต้องให้ได้รับแดดเต็มที่ เต็มร้อยนะครับเต็มร้อยเลย ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ อย่างนี้ในเฟซนะครับมีเยอะ มี ในเฟซนี่ก็มี ที่เขาขายเป็นชุดทดลองนะครับมีทั้งปุ๋ย AB แล้วก็กล่องมาพร้อม นะครับ ก็นี่ถ้วยก็ซื้อแบบนี้นะครับ เท่าไหร่แล้ว ซื้อมา50 ใบแถม50 ใบ นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง ก็ดูในเฟซนะครับ เฟซที่ ราคาถูกๆนะครับที่ไม่แพงก็มีเยอะมาก ครับก็ใช้ได้หลายปีนะครับกว่าจะ ผุ นะได้หลายปี คุ้มค่าอยู่นะครับ แต่นี่ตลาด นะครับต้องการมากผักสลัดเพราะว่าเป็นผักที่ ปลอดสารพิษ นะครับ ตลาดต้องการมาก ก็ขาย แต่แถวบ้านเราก็ ราคาก็แค่กิโลละ100นะครับ100 บาท แต่ถ้าตลาด กรุงเทพน่าจะแพงกว่านี้ ครับบ้านเราก็ ต้องแบ่งกันกินนะครับแบ่งกันกิน ถือว่าแบ่งกัน น้องมารวยขยับหน่อย ขยับหน่อยเร็ว เกะกะนั่นน่ะ นี่เกะกะเห็นไหมนี่ มาขยับมาอีกหน่อย ขยับมานี่ นี่อย่างกล่องนี้ตรงนี้ สี่ห้าถ้วย ชอบเหลือเกินทำอะไรตรงไหนก็ไปตัดหญ้าก็ตามไป นอนดู ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยอะไรบ้างนี่ ช่วยอะไรบ้าง อ่ะแน่นอนนอนกระดิ่งหาง นอนกระดิ่งหางเฉยเลย นะ มารวยช่วยทำอะไรบ้างอ่ะนะ ช่วยทำอะไรบ้าง ถามก็กระดิ่งหาง ช่วยอะไรบ้าง ตอบตอบ ถ้าพูดได้น่าจะพูดแล้วเนี่ยกระดิ่งหาง รับรู้ ต้องมารวยช่วยอะไรมั่ง ช่วยอะไรมั่ง ช่วยอะไรมั่งนี่มานอนอยู่ นะครับนี่ราก ยาวละ ครั้งที่แล้วก็เจอปัญหานะครับเจอโรคใบจุด ตอนนี้ก็พยายาม ไปศึกษาแล้วก็บอกว่าทำข้างล่างนะครับบริเวณนี้ให้สะอาด นะอย่าให้มีความชื้นมาก นี่กะว่าจะเอาปูนขาวมาโรยนะครับรอบนี้ข้างบนนี้นะครับ เพราะว่ามันลามลุกลาม ไปเร็วมาก นะครับมันก็จะเป็นที่ที่ ใบล่างๆแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรอบนี้ ป้องกันแล้ว ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะแก้ไขหายไหม นะครับโรยปูนขาว แล้วก็ทำข้างล่างให้เตียน ไม่ให้รก ไม่ให้มีความชื้น พอดี โอ้ มีรากยาวยาว ต้น พอดี ต้นพอดี ปรากฏเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้โต๊ะนี้นะครับ16กล่องไอ้12กล่องนะครับ เรียบร้อยหมดทุกกล่องแล้ว อันนี้ลงกล่องก่อนนะครับ ประมาณ11วัน นะครับวันนี้ก็10 12หรือ13วันนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าโรค ใบจุดหรือเขาเรียกว่าโรคตากบนะครับจะหายไปไหม นะครับข้างล่างนี่เดี๋ยวผอ.รงค์จะ เอาปูนขาวมาโรยนะครับนี่มันชื้นอย่างเงี้ยนะครับมันเปียก เขาบอกว่ามันเกิดจากความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องกำจัดความชื้นตรงนี้ ข้างล่างนี่ต้องให้โล่งเตียน นะครับ ตัวนี้เรียบร้อย ตัวนี้ก็กำลังเพาะเมล็ดอยู่นะครับยังเก็บไปก่อน นะ ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ